วชิระป่าซาง วชิระ วชิระป่าซาง
ครูชนินทร์ หลงสมบูรณ์ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยแปด บิดาชื่อพันตำรวจโทสุรินทร์ หลงสมบูรณ์ มารดาชื่อนางธันวา หลงสมบูรณ์ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สาม หมู่ ห้า บ้านป่าตาล ตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ประวัติด้านการศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำเร็จชั้นประถมปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ จังหวัดเชียงราย ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จังหวัดเชียงราย ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนพะเยาพิทยาคม จังหวัดพะเยา ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยพละศึกษาลำปาง จังหวัดลำปาง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สำเร็จปริญญาตรี เอกพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จังหวัดกรุงเทพมหานคร บุคลิกและชีวิตส่วนตัว คุณครูเป็นคนที่มีน้ำเสียงหนักแน่น จริงจัง และเด็ดขาดในทุกการกระทำ ยึดมั่นในความถูกต้องและชัดเจน ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูก ตั้งแต่วัยเด็กเป็นคนซุกซน แต่ก็มีวินัยในตนเองเสมอ นอกจากนี้ยังเป็นคนรักสัตว์ สัตว์เลี้ยงที่ชอบมากที่สุดคือสุนัข และมีความชื่นชอบในกีฬาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกีฬาประเภทบุคคล มากกว่ากีฬาประเภททีม กีฬามวยไทย เป็นกีฬาที่ท่านให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะสามารถใช้ป้องกันตัวได้จริงในชีวิตประจำวัน ความรักในกีฬาชนิดนี้ยังนำท่านไปสู่การเป็นกรรมการตัดสินมวยในงานต่างๆ รวมถึงเป็นผู้ฝึกสอนและผู้ควบคุมทีมนักกีฬามวยไทย และมวยสากลสมัครเล่นของจังหวัดลำพูน และได้พานักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในหลายครั้ง เส้นทางการเป็นครูด้วยอุปนิสัยที่จริงจังและมุ่งมั่น ทำให้คุณครูเป็นที่รู้จักในบุคลิกที่เคร่งขรึมและตรงไปตรงมา โดยมีคติประจำใจว่า เรียนเป็นเรียน เล่นเป็นเล่น แม้ในวัยเรียนจะไม่ใช่คนที่มีผลการเรียนโดดเด่น แต่ก็สามารถเอาตัวรอดจากการสอบตกมาได้เสมอ ด้วยความใฝ่ฝันที่ได้รับอิทธิพลจากคุณพ่อที่เป็นนายตำรวจ ครูชนินทร์จึงมีความตั้งใจที่จะเป็นตำรวจหรือทหาร หลังจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คุณครูได้เดินทางไปสอบนักเรียนจ่าอากาศที่ดอนเมือง และสอบเข้าโรงเรียนพลตำรวจที่ลำปาง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้งสองครั้ง อย่างไรก็ตาม ความชื่นชอบในด้านกีฬาที่มีมาตั้งแต่เด็กทำให้ครูชนินทร์ตัดสินใจมุ่งมั่นศึกษาต่อในสาขาวิชาพละศึกษาจนสำเร็จการศึกษา จากนั้นได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพครูในโรงเรียนเอกชนที่จังหวัดลำพูน เป็นเวลา เจ็ด ปี ตลอดช่วงเวลาดังกล่าว คุณครูได้พยายามสอบบรรจุเข้ารับราชการครูอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งการสอบครั้งที่สี่ จึงได้บรรจุเป็นข้าราชการครูสมดังตั้งใจ ได้บรรจุรับราชการครู วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ โรงเรียนเวียงแหงวิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ย้ายมาปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนวชิระป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน จนถึงปัจจุบัน
ตลอดเส้นทางการเป็นครู คุณครูชนินทร์ได้ทุ่มเทและสร้างผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากมาย ดังนี้ ด้านกีฬา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้นำนักเรียนจากโรงเรียนวชิระป่าซาง เป็นตัวแทนจังหวัดลำพูน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ที่จังหวัดเชียงราย และได้รับเหรียญเงิน จากกีฬามวยสากลสมัครเล่น รุ่นเวลเตอร์เวท หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้เป็นผู้ควบคุมทีมนักกีฬามวยสากลสมัครเล่น จังหวัดลำพูน และพานักกีฬาคว้าเหรียญทอง รุ่นเฟเธอร์เวท ไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ที่จังหวัดแพร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนอบจ.ลำพูนเกมส์ ครั้งที่สอง และได้รับเหรียญทองแดง จากการแข่งขันกรีฑาวิ่ง สี่ร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนอบจ.ลำพูนเกมส์ ครั้งที่สาม และได้รับเหรียญทองแดง จากการแข่งขันกรีฑาวิ่ง สี่ร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี และได้รับเหรียญทอง จากการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ด้านวิชาการ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการคัดเลือกจากนักเรียน ให้เป็นครูดีศรีวชิระป่าซาง ติดต่อกันเป็นเวลา เจ็ด ปี ปีพศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา และพละศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และได้รับเหรียญทองแดง ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา และพละศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับเหรียญเงิน ทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา และพละศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสาม และได้รับเหรียญทอง ทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย
ตลอดเส้นทางการเป็นครู คุณครูชนินทร์ หลงสมบูรณ์ ได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ อย่างเต็มที่กับการให้ความรู้แก่นักเรียน มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้สร้าง และเป็นส่วนหนึ่งในการวางรากฐานทางความรู้ให้แก่ศิษย์ทุกคน วันนี้แม้จะถึงวันแห่งการเกษียณ แต่คุณครูจะยังคงอยู่ในความทรงจำและหัวใจของพวกเรา ในฐานะครูผู้เป็นแบบอย่าง และเป็นผู้ที่ได้สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่วงการศึกษาเสมอมา
ไม่แปรเปลี่ยนคนเกษียณยังคงอบอุ่น แม้ทำใครโกรธกราบขอโทษพ่อคุณแม่คุณ ขอน้ำใจและไออุ่นโปรดจงเกื้อหนุน คนวัย เกษียณ